ไปที่นี่หน่อยไปช่วยหน่อยเพราะดิฉันสงสารแต่แม่ปลาบึก
ที่ไหน
เพราะว่า
อาศัยอยู่
เนี่ย
ในคลอง
น้ำขอดขอดเพราะว่าช่วงนี้มันแล้ง
โอ้
ก็จะต้องเร่งกันขนย้ายเจ้าปลาบึกตัวยักษ์หนีแล้งกันนะคะคุณ
ไม่ใช่ปลาบูนี่มันปลาบึก
ปลาบึก ดูสิ ชาวบ้านบุญแจ่มหมู่หนึ่งค่ะตำบลน้ำเหล่า อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เขาพากันแห่เอาเอาแห่เอาอวนเนี่ยนะคะมาควานหาปลาบึกในลำห้วยกันมากันเยอะเลยคุณเห็นไหมเนี่ยดูสิคะหลังจากที่ตอนนี้เขาบอกน้ำในห้วยเนี้ยมันเริ่มแห้งขอด
เอ อ
เขากลัวว่าปลาบึกที่นำมาปล่อยไว้ตอนเมื่อ
ว้า
ปีที่แล้วอ่ะ
เออ
มันจะตาย
นี่นี่ต้องโอ้โหหิ้วมันขึ้นมากี่คนเนี่ย
เพราะมันชื่อว่าปลาบึก
มันบึกอะ
มันบึกอ่ะมันใหญ่อ่ะคนก็ต้องใช้คนบึกบึกอ่ะ
เออ เฮ้ยมันใหญ่จริงนะน้องใบตอง
มาแบกปลาบึกอ่ะค่ะคุณ
โอ้โห
คือปลาบึกแต่ละตัวที่ช่วยขึ้นมาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน้ำหนักเนี่ยร้อยสิบกิโลกรัมอย่างเงี้ยคุณ ต้องใช้ชายฉกรรจ์บึกๆอ่ะมาแบกปลาบึก
ครับ
โอ้เมื่อปีที่แล้วต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมมันแล้งหนักมากคือนายกอบตน้ำเหล่าคุณพี่สมนึกดวงในเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปลาบึกเหล่านี้นะคะเป็นปลาบึกที่รอดตายมาจากภัยแล้งเมื่อปีที่แล้วค่ะตอนนั้นก็ปลาบึกเหล่านี้อยู่ในอ่างเก็บน้ำแม่คำปองปีที่แล้วเนี่ยแล้งหนักมากทำให้อ่างเก็บน้ำแม่คำปองมันแห้งขอดนะ
อืม
ปีนั้นชาวบ้านก็เลยช่วยกันขนย้ายปลาบึกเอาไว้คือบางทีก็ช่วยทันบางตัวเนี่ยช่วยไม่ทัน
อืม
มันก็ลอยขึ้นมาตายกันหลายสิบตัวเลยอ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือปีที่แล้วที่เจอภัยแล้งนะ
ครับ เออ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าหลังจากที่มันลอยขึ้นมาตายกันเยอะมากเนี่ยเนี่ยคือภาพปีที่แล้วเยอะมากแบบนี้แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วมันลอยขึ้นมาเกยตื้นอ่ะตายอ่ะ
นี่ โอ้น่าเสียดายเนาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มันต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่สลดใจเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมนะเพราะว่าสถานการณ์ในปีที่แล้วมันค่อนข้างจะรุนแรงอ้าวในปีนี้ก็เช่นกันนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าปีก่อนเนี่ยรอดตายมาได้แค่สามตัวชาวบ้านก็เลยนำเจ้าสามตัวจากปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มาปล่อยไว้ในลำห้วยท้ายหมู่บ้านแทน
เออ
แต่คราวนี้ตรงบริเวณลำห้วยตรงนี้มันแล้ง
อืม
น้ำมันเริ่มจะแห้งขอดอีกแล้วชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ
อืม
ก็ต้องรีบขนย้ายไอ้ปลาบึกเจ้าสามตัวเนี้ย
อืม
ปลาบึกตัวเดิมเนี้ยที่หนีมาจากรอบที่แล้วเนี่ยกลับไปไว้ที่เดิมก็คือในอ่างเก็บน้ำแม่คำปองอะค่ะ
อืม อืม
ต้องกลับไปไว้ที่เดิมอีกครั้งเพราะตอนนี้บริเวณที่ย้ายมามันแห้งแทน
อ๋อเข้าใจแล้ว
สถานการณ์แล้งปีนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนเดิมคุณผู้ชมน่าเป็นห่วงไม่แพ้โควิด
ครับ
สิบเก้า เลยนะเพราะนอกจากเราจะเจอปัญหาโควิด
อืม
สิบเก้า เราต้องมาเจอกับปัญหาภัยแล้งอีกซึ่งอ่างเก็บน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางประมงได้เอาพันธุ์ปลาบึกมาปล่อยไปแล้วจำนวนเจ็ดร้อยตัวค่ะ
อืม
คาดว่าปลายปีนี้จะมีปลาบึกตัวใหญ่เพิ่มมากขึ้นอีก ชาวบ้านเขาก็หวงแหนแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรที่เขามีอยู่เหมือนกันคุณเห็นไหมเพราะว่าแต่ละคนต้องบอกว่าร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันแบบไม่เกี่ยงกันอ่ะคนละไม้คนละมือเพราะว่าเราเห็นภาพปลาบึกที่มันนอนเกลื่อนตายอ่ะแล้วมันค่อนข้างจะหดหู่ใจเหมือนกันนะคะก็ถึงแม้ว่าปลาบึกมันจะเป็นสัตว์อ่ะแต่มันก็มีชีวิต
อืม อืม มันก็มีหัวใจเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเออช่วยมันอ่ะขนย้ายให้มันไปอยู่ในที่ที่มีแหล่งน้ำเพียงพอเหมาะสมค่ะ
เหมาะสม ครับ